สวัสดีครับ สวัสดีครับมากันหรือยังฮะ สวัสดีครับ มีใครมาไหมสวัสดีครับ สวัสดีครับวินรีวิวไลออนเกมเมอร์ฮะวินรีวิวไลออนเกมเมอร์สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงรถดับเพลิงฮะเป็นแก๊งรถดับเพลิงของมาจอเร็ตสวัสดีครับแบงค์มาดูรถดับเพลิงฮะวันนี้ครับ เป็นรถเหล็กที่อยู่ในเซ็ต กลุ่มรถดับเพลิงของมาจอเร็ตนะฮะนอกจากมาจอเร็ตเขาจะทำพวก รถกระบะรถเก๋งแล้วเขาก็ยังทำรถดับเพลิงด้วยนะสวัสดีครับมนพาดนะสวัสดีแทนเกมเมอร์ชอบไหมชอบรถดับเพลิงเลยครับ เดี๋ยววันนี้มาดูกันผมมีมาให้ดู6แบบนะฮะวันนี้เพิ่งได้มาอีก1แบบนะครับ เดี๋ยวมาดูคันแรกกันเลยนะครับสำหรับรถดับเพลิงมาจอเร็ตนะฮะ นี่ คันนี้นะครับ สวัสดีครับไลออนเกมเมอร์สวัสดีครับกันตพงศ์นะครับนี่มาครับมาทันฮะมาทันคันแรกพอดีฮะ นี่ครับมันจะ อันนี้มาดูข้างล่างนิดนึงฮะอันนี้เป็นงานเก่าฮะเขียนว่ามาจอเร็ตนะครับมาจอเร็ต ไม่ระบุยี่ห้อนะครับสวัสดีครับสินทุชานะครับนี่นะครับ นี่เป็นรถดับเพลิงอันนี้เหมือนตรงบรรทุกน้ำใช่ไหมฮะเขียนว่า Fire Bridger นี่เป็นแท้งน้ำนะครับ อ้าวสวัสดีครับซีเก้งทอยวันนี้ว่างมาด้วย <laughs> อันนี้จะคันนี้จะงานเก่านะฮะเป็นของมาจอเร็ตนะฮะ อันนี้เป็นบันไดยกขึ้นได้นะครับนี่ รู้สึกผมเห็นเขาทำออกมาขายอีกรอบนะวันนี้ก็ไปเจออยู่ร้านหนังสือก็มีนะคันแบบเนี้ยอยู่ในเซเว่นก็เริ่มเห็นละ นะครับเขาเอาโมเดลเก่านี่แหละทำออกมาขายอีกรอบละรถดับเพลิงนะครับตัวนี้เป็นแบบ6ล้อ แบบ6ล้อนะครับนี่นะครับสวยทีเดียวฮะตัวนี้ คันที่2เป็นเบนซ์แหมรู้ด้วยมนพาดรู้ด้วยว่าคันที่2เป็นเบนซ์เห็นไกลๆยังรู้เลยอ่ะ นี่เท่นะ ดู คันที่2เป็นเบนซ์เป็นเบนซ์นะมนพาดบอกว่าคันที่2เป็นเบนซ์รู้ด้วย เป็นเบนซ์ครับเห็นหน้านี่รู้เลย
ใช้พ่อจะเอาให้หรอ
นี่ คลาสสิก
เอาใช้พ่อจะเอาให้หรอ
คลาสสิกเลยนะครับนี่ตัวนี้เป็นเบนซ์นะครับ
ใช้ พ่อ ใช้พ่อจะเอาให้หรอ พ่อจะเอาให้หรอ
นี่สวัสดีครับออเลนฮะออเลน
พ่อ จะเอาให้หรอ พ่อจะเอาหรอ
ครับครับนี่น้องคุณอยากดูรถมาเจเลตด้วย
พ่อคุณอย่าดู
นี่ยืนดูตรงนี้ยืนดูตรงนี้ อ่ะคันนี้เป็นเบนซ์ครับมาดูเบนซ์เราต่อ
รถดับเพลิง
รถดับเพลิงหรอกวันนี้เป็นรถดับเพลิงนะซื้อมากี่บาทคันละ100นะ เห็นอันแบบนี้ผมเห็นอยู่เซเว่นเขาทำมาขายอีกรอบละเป็นเบนซ์เลยแหละอยู่เซเว่นนะเห็นเริ่มเห็นละแต่อันนี้ผมซื้อมานานละคันละ100นะฮะ นี่อันนี้เป็นเบนซ์ออเรนจ์บอกงานดีใช่ใช่ นี่ตัวนี้มันหมุนได้นะตัวฉีดน้ำเนี่ยตัวนี้เป็นตัวฉีดน้ำหมุนได้นะแต่คันก่อนหน้านี้ตัวนี้จะยกบันไดตัวนี้จะยกบันไดนะ นี่ยกบันไดนะครับตัวคันนี้ยกบันไดนะครับ คันนี้เป็นตัวฉีดน้ำหมุนได้เป็นเบนซ์นี่โมเดลรถบรรทุกของมาจอเร็ตเนี่ยจะเป็นเบนซ์เห็นไปทำเป็นรถดำก็มีเบนซ์นะ นี่ครับเบนซ์นะครับมันจะเขียนว่าเบนซ์นะครับตรงนี้ เบนซ์เป็น6ล้อนะครับเป็น6ล้อไฟบิเจอร์แทงน้ำนี่มีบันไดข้างด้วยคันที่2เป็นเบนซ์นะครับ สวยทีเดียวครับ ใครสนใจก็ไปซื้อได้ตามเซเว่นผมก็เริ่มเห็นมีแล้วนะก็ทำออกมาขายอีกรอบคันละ100 บาทนะครับของงานมาจอเร็ตนะครับ ซื้อที่ไหนซื้อที่เซเว่นก็มีครับร้านหนังสือก็มีนะครับคันละ100นะครับพรชัยนะครับ มาดูคันต่อมานะครับคันนี้ ก็เริ่มเห็นมีอยู่แถวร้านหนังสือก็เยอะคันนี้รู้สึกจะเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดของรถดับเพลิงมาจอเร็ต เป็นงานของรถบรรทุกยี่ห้อแมนนะครับแมนทีจีบิ๊กอูโน่มาแล้วบิ๊กยูมิโนสวัสดีครับน้องเบียร์ นี่ครับงานแมนทีจีรถบรรทุกแมนทีจีเนี่ยมาจอเร็ตทำออกเป็นหลายเวอร์ชั่นนะทั้งรถ ขนน้ำมันทั้งรถดับเพลิงทั้งอะไรฮะเขาได้ลิขสิทธิ์แมนมานะครับ คันนี้เป็นเวอร์ชันรถกระเช้าสวยนะครับคันละ100เหมือนกันฮะอันนี้คันนี้จะมีเห็นเยอะหน่อยนะเห็นเยอะหน่อยคันนี้เพราะว่าเป็นคันล่าสุดที่มาจอเร็ตทำออกมา หมุนได้ครับนี่คันนี้รถดับเพลิงนะ หมุนได้กระเช้ารถกระเช้ายกนี่ยกยาวได้นะครับนี่นะครับใครสะสมนี่เวอร์ชันเนี้ย สวยครับคุณวีรพงศ์สวยกันตพงศ์สวยดีตั้งโชว์เรียงรายใช่ใช่ใช่ น้องคุณอายุกี่ขวบน้องคุณ3 ขวบครับน้องคุณอายุ3 ขวบนะฮะ เพิ่งมาครับฟังเพลงอ้าว <laughs> ก่อนกมลว่าเพลงอะไรอ่ะตะตวงดวงมาสวัสดีครับประสิทธิ์จีสวัสดีครับวันนี้เรามาดูรถเหล็กมาจอเร็ตนะ นี่เป็นรถดับเพลิงอ่ะแดงเต็มเลยนะผมไม่ได้อยู่ฝ่ายไหนนะแต่รถดับเพลิงมันสีแดง แมนทีจีนะครับแมนทีจีวัน อ้าวสวัสดีครับช่างทองโกสมิธนะครับนี่ช่างทองฝีมือดีมาดูช่องผมด้วย นะครับ อ่ะคันที่3ผ่านไปคันนี้สวยคันละ100ครับอยู่เซเว่นก็มีอยู่ตามร้านหนังสือก็มีครับ สวยใช่ไหมครับนะคุณบุญพาดบอกสวยเอามาดูคันนี้คันนี้เป็น รถตู้นี่เพิ่งได้มาวันนี้เลยไลฟ์สดแกะไข่3ฟองเนี่ยได้รถตู้แดงมาเลยก็เลยเอามา เข้าชุดเลยนี่เขียนว่า ไฟบิเจ็ตนี่สายด่วน127นะฮะนี่เป็นรถตู้ของหน่วยดับเพลิงฮะ ยี่ห้อรถก็จะเป็นตัวนี้เป็น เรโนรถยนต์เรโนมาสเตอร์นะครับคนที่เปิด ไข่นี่ไงก่อนพลเนี่ยเปิดไข่ได้คันนี้ไง เรโนมาสเตอร์เนี่ยมาเข้าเซ็ตรถดับเพลิงพอดีเนี่ย รถพ่วงไม่มี
ว่อง ทุกคนบอกแม่นะ
นี่
ว่อง
เรโนมาสเตอร์เขาทำออกมาเป็นหลายเวอร์ชั่นเป็นรถตู้ขาวก็มีนะครับรถตู้ขาวก็จะไม่มีไซเรนเนาะ
ครับ
แล้วก็มีรถสีเหลืองอะรถสีส้มๆของการไฟฟ้าก็มีแล้วก็สีฟ้าๆของ construction อ่ะก็มีนะครับนี่คันนี้สวยเรโนมาสเตอร์ครับตัวนี้เป็น รถดับเพลิงนะครับรถหน่วยดับเพลิงแหละก็คงไปช่วยรับคนเจ็บอะเนาะทำเป็นสีแดงนะครับ โมเดลเดียวกันแหละมาจอเร็ตทำออกมาหลายแบบนะฮะ สวยทีเดียวเห็นไหมรถหน่วยดับเพลิง คันต่อมานี่ก็ รู้สึกคันนี้จะเป็น เรโนนะครับงานเก่านะปี 2011 เลยแหละ นะครับเรโนมาเจนใช่ไหมฮะมาเจเน่2นะครับเรโน นะ นี่ครับเป็นเหมือนรถเก๋งนะ คันสุดท้ายไม่ใช่มินิฮะมนพาดคันสุดท้ายเป็น Volkswagen Amarok นะ อีกคันนี้ยังไม่สุดท้ายนี่คันนี้คันที่ 5 เป็นเรโนสวัสดีครับเจสันสวัสดีครับ มี10ล้อไทยไหมครับโอ้โหมาจอเด็ดไม่ได้ทำ10ล้อไทยนี่นะ ถ้าทำของไทยมาจอเด็ดทำตุ๊กตุ๊กกับแท็กซี่นะครับรถไทยอ่ะมาจอเด็ดทำตุ๊กตุ๊กกับแท็กซี่แล้วก็โตโยต้าอัลติสนะครับที่เห็นมีเด่นๆ คันนี้เป็นเรโนนะครับเปิดประตูได้หน่วยดับเพลิงนะมีไซเรน นี่ครับมีไซเรนนะครับสวัสดีครับเคซี่บอย เคซี่บอยวันนี้มาดูรถ สวัสดีครับมาดู รถดับเพลิงนี่หน่วยดับเพลิงเนี่ย amarok เขาชอบเอาไปโมใช่ไหมนี่ อันนี้เป็นเรโนนี่ไอ้มันลากได้แล้วเรโนคันนี้มันลากได้นะครับนี่นะครับท้ายลากได้ด้วย เรโนนะครับ นี่คันสุดท้ายเจสันบอก amarok เขาเอาไปโมกันเยอะว่างั้นใช่ไหม นี่อ๋อเคซี่บอยบอกมีรถตำรวจด้วยเดี๋ยววันหลังเอารถตำรวจไม่ดูนะครับวันนี้เป็นรถดับเพลิงก่อน โอ้โหนี่ผม <laughs> ไลฟ์สดรถดับเพลิงมีคนทำเสียงรถดับเพลิงให้เลย <laughs> อ่ะ น้องคุณก็มีรถดับเพลิงไหนรถดับเพลิงน้องคุณอยู่ไหนอ่ะ
นั่นอยู่นี่นะ
แน่นี่อันนี้เป็น Volkswagen Amarok นะ
คนอยู่ตรงนี้
เสียน้องคุณเปิดรถดับเพลิงน้องคุณก็มีรถดับเพลิงนะ <laughs> นะรถดับเพลิงมาให้เพื่อนเพื่อนพ่อดูหน่อยลูกไหน
ไปโชว์หน่อยสิเอาไปโชว์เร็ว
คันใหญ่นะรถดับเพลิงน้องคุณคันใหญ่
ไปโชว์อ่ะไปโชว์สิ
อ่ะมาดูคันนี้เป็น Volkswagen Amarok เปิด นี่เปิดฝากระโปรงได้นะครับเปิดฝากระโปรงได้เนาะ Volkswagen Amarok โอ้มาไหนไหนมาให้ผู้ชมดูหน่อยนะรถดับเพลิงน่ะไหนมาอวดหน่อยเร็ว มาให้พ่อมา
เชิญเชิญ
อ่ะเดี๋ยวให้ดูรถดับเพลิงน้องคุณนะ สวัสดีครับลิทิไกฮะมาดูรถดับเพลิงน้องคุณว่ามันนี่รถดับเพลิงของน้องคุณเนี่ยนี่ อันนี้ไม่เกี่ยวกับ อันนี้ของงานของดิกกี้ทอยนะ ก็เป็นผู้จัดจำหน่ายเดียวกันแหละกับมาจอเรตซิมบ้าทอยนะ นี่รถดับเพลิงน้องคุณนะครับไม่ได้กะรีวิวนะน้องคุณถือมาพอดี นะครับถอยมาหน่อยเดี๋ยวมุมกล้องไม่ได้นี่ มันมีสายฉีดน้ำเติมน้ำได้นี่เติมน้ำรูนี้นะครับเติมน้ำแล้ว
พอไฟไม่ไหม้น้ำหมดแล้วพ่อ
ฉีดน้ำตรงนี้โอ้โห
น้ำหมดแล้ว
น้ำ
น้ำหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
ใช่น้ำหมดแล้ว
นี่เนี่ยมันดึงขึ้นได้นะโอ้คันใหญ่คันใหญ่ของดิกกี้ทอยนะครับอันนี้เป็นของดิกกี้ทอย นะครับแล้วก็เวลาจะดับเพลิงก็ดึงตัวนี้ออกมาเป็นตัวช่วยพยุงเนาะ
อันนี้ก็จะมีติ๊กทอยด้วยอันนี้ไม่ติ๊กทอยด้วย
ดิกกี้ทอยคันนี้ของดิกกี้ทอยครับอันนี้ของน้องคุณ
ยืดใหญ่เป็นติ๊ก
คันนี้เป็นรถดับเพลิงดิกกี้ทอยฉีดน้ำได้ครับเติมน้ำตรงนี้นะ
ใหญ่เป็นติ๊กทอยด้วย
แล้วก็กดตรงนี้ครับมันจะฉีดน้ำนะครับมันฉีด
ติ๊กทอยด้วย
นี่เป็นท่อน้ำนะครับฉีดน้ำได้
นี้ก็จะเป็นติ๊กทอยด้วยพ่อ
มีเสียงมีไฟนะกดเสียงแล้วผมกดให้ดู
คุณตรวจตัวปุ่มนี้
นั่นก็จะมีเสียงนะครับแล้วก็อีกเสียงมี2เสียงนะครับ อันนี้เป็นรถดับเพลิงของดิกิทอยเป็นรถพลาสติกนะฮะเป็นรถลานเฉื่อย ถ้าจากให้มันวิ่งก็มีลานเฉื่อยอยู่ล้อหน้านะครับนี่
อันนี้มีติ๊กทอยด้วยพ่อ
ล้อเฉื่อยตรงนี้ก็ ใส่ถ่านสำหรับเสียง
ชีสอันนี้มีติ๊กทอยด้วย
โอ้น้องคุณอยากโชว์ดิกิทอยอีกแล้ว
ใช่อันนี้มีติ๊กทอยด้วย
โอเคดิกิทอยใช่ไหม แล้วพ่อให้เพื่อนดูมาจอเร็ตก่อนนะ <laughs> โอ้ย รถเว้ยมีคนอยากได้รถน้องคุณน่ะ สวัสดีครับกล้องพบ
เอาขึ้นได้
300 XT ฮะ
เอาขึ้นได้
มาทันคุณ
เอาขึ้นได้
อันนี้รถมาทันก็นี่ครับให้โชว์ให้ดูละรถหน่วยดับเพลิงของมาจอเร็ตที่
เอาขึ้นได้เอา
หามาได้นะครับมีคันนี้ฮะมีตัวคันบันได
พ่อชีสเอาขึ้นได้
ครับผม
เอาขึ้น
แล้วก็คันตัวนี้เป็นเบนซ์ที่ฉีดน้ำได้นะมีขายเซเว่นนะครับมีขายเซเว่นคันละ 100 นะฮะร้านหนังสือก็มี
พ่อฉีดน้ำแบบนี้ ฉีดน้ำแบบนี้
แล้วก็ตัว man tg
ต้องกดนี้พ่อกดนี้ ใช่
man tg ตัวเนี้ยยกกระเช้าได้เนี่ย man tg ยกกระเช้า โอ้โหเว้ย มนพาดอยากได้คันที่2เหรออยู่เซเว่นมีนะผมเห็นเขามาขายละเห็นเขาเริ่มเอามาขายละไปดูนะครับอยู่เซเว่นลองหาดูมันจะอยู่ข้างในอ่ะ นะครับแล้วก็คือเริ่มมีรถดับเพลิงรถตำรวจมาขายอ่ะ เอา amarok หน้าตาคล้ายวีโก้ใช่ใช่มันก็เหมือนวีโก้คนไปโม แล้วก็มีคันนี้เป็นรถตู้ วันนี้เพิ่งได้มาจากไข่ไปนี่เลย นะครับแล้วก็ นี่คันสีแดงนี่ก็เป็นเรโนงานเก่าหน่อยนะครับแต่ก็เป็นสีแดงหน่วยดับเพลิงใครที่เก็บรถดับเพลิงของมาจอเร็ตนี่ก็ลองหาดูตามนี้ฮะอาจจะมีมากกว่านี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับแต่ที่ผมหาได้ก็มีประมาณนี้นะครับก็ดูกันไว้นะครับแน่นะครับ อ้าวแถวบ้านไม่มีขายหรืออยู่เซเว่นนะครับไปหาดูเซเว่นทาดาทาดามีขายแต่ไม่ซื้อโอ้โหเล่นตัวนะเนี่ย ต้องไปหาครับบางทีวุฒิพงศ์สวัสดีครับสวัสดีครับอยากได้คันสุดท้าย amarok เปิดไข่ได้เยอะแยะเลยโฟล์คสวาเกน amarok เนี่ย พี่ครับผมเองครับรู้เจสันรู้แล้วเจสัน กล้องพบ200 300คืออะไรอ่ะ พรชัยอยากได้รถดับเพลิงคันสุดท้ายนี่โฟล์คสวาเกน amarok เป็นรถตู้เปิดฝาโปร่งได้ไปในไข่มาจอเร็ตมีเยอะ กล้องพบอะไรอ่ะภาษาอังกฤษกะขี้อะไรอ่ะ <laughs> นี่นะฮะ นี่ครับ นี่ใครมีอะไรหรือมีคันไหนแล้วก็เม้นไว้ที่ โพสต์ข้างล่างเลยนะฮะนี่ก็วันนี้ก็เอารถดับเพลิงมาให้ดูฮะก็เป็นรถดับเพลิงของมาจอเร็ตนะครับ งานมาจอเร็ตนะครับนี่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับคันสีแดงหน่วยกู้ภัยหน่วยดับเพลิงนะครับ นะครับอย่าลืมฝากกดติดตามช่องC2Kunด้วยนะครับ เดี๋ยวอย่าลืมวันอาทิตย์เรามีไลฟ์แจกรถนะผมจะไลฟ์สดแจกรถวันอาทิตย์อย่าลืมนะฮะมาไลฟ์แจกรถกันวันอาทิตย์นะครับ แล้วก็ใครที่ไม่ได้กดติดตามแล้วกดแจ้งเตือนไว้อาจจะพลาดได้นะแน่ <laughs> ถ้าไม่อยากพลาดก็กดติดตามแล้วกดกระดิ่งไว้นะครับนี่นะครับ เจสัน พุทธิพงศ์มีคันแรกด้วยโอ้ย กรพลอยากได้กระบะเหรอ โอ้โห พรชัยบอกกี่โมงก็ประมาณ2 ทุ่มนะครับวันอาทิตย์อย่าลืมเรา มาไล่แจกรถกันนะคือรถเต็มบ้านแล้วคือช่วย มาดูหน่อยเดี๋ยวจะไล่แจกรถนะ วันอาทิตย์นะครับใครพลาดนี้ก็เสียดายแย่เลยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ